เครื่องอืด กินน้ำมัน สตาร์ทไม่ติด นี่เลย YAMALUBE น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผ่านมาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น YAMALUBE Blue Core ต้องคู่กับออโต้รุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี อาทิเช่น ฟีโน่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จี พี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คิวบิกส์ และแกนฟิลาโนไฮบริด YAMALUBE พรีเมียม สร้างขึ้นจากสูตรและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าไปอีกขั้น เพิ่มพลังและประสิทธิภาพเยี่ยมยอดให้เครื่องยนต์ เพื่อให้เครื่องยนต์ทำงานได้อย่างเต็มสมรรถนะ อัตราเร่งสูงสุด บิดได้ดั่งใจ เหมาะสมกับเครื่องยนต์เกียร์ออโตเมติกขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี ขึ้นไป YAMALUBE ฟิน แน่นอนต้องกลุ่มรถเกียร์ สี่ จังหวะ เช่น Yamaha Finn Exciter หนึ่งร้อยห้าสิบห้า สำหรับกลุ่มสปอร์ตต้องนี่เลย YAMALUBE Racing อาทิเช่น อาร์ สิบห้า เอ็ม ที สิบห้า เอ็ก เอส อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อาร์ ลดแรงเสียดทาน ลดการสึกหรอ เพิ่มสมรรถนะที่ดีให้กับเครื่องยนต์
YAMALUBE น้ำมันเครื่องใช้แล้วยืดอายุการใช้งาน ผมใช้มานานแล้วครับ
YAMALUBE เป็นน้ำมันเครื่องแท้จาก YAMAHA ใช้ YAMAHA ต้อง YAMALUBE นะคะ น้ำมันเครื่องแท้ YAMALUBE สามารถหาซื้อได้ที่ยามาฮ่าโคราชสงวนวงศ์นะคะ